อยู่กับโคคาโคล่า007 OP แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่น First Cut กัน ไปเริ่มเกมกันเลย เกมนี้ใช้จอยเล่น อ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า Easy Infinite เอาสัก 40 ตัวพอ โอ้ย เอ้ย ฮ่าฮ่า 40 ตัวพอนะ อ้า ฮ่าฮ่าชนะฉันไม่ได้หรอก นี่มือขาดเลย คอขาดเลย เกมนี้ใช้จอยเล่นแล้วมัน จะใช้คีย์บอร์ดหรือใช้จอยก็ได้นะ แต่ผมถนัดจอยมากกว่า แต่มันใช้ปุ่มอนาล็อกไม่ได้ มันต้องใช้อะไรวะ เอที่มันยังไงอะ เออ นั่นแหละ เอตรงปุ่มกดอะ ข้างบนอนาล็อก เออ โอ้ย ฆ่ายากเหรอ เก่งเหรอ มึงเก่งเหรอ นั่นแหละ ฉึบเดียวพอ อันนี้ให้สองฉึบ มา ฮ่า เป็นไงล่ะ อย่างตึงอ่ะ เห็นไหม นี่ ผมนี่ฆ่า 100 กว่าศพ เอ้ย ไม่น่าโม้ไปเยอะเลย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ คอยดูไว้ ปรมาจารย์เขาสู้กันยังไง ผลักเลย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเหรอครับ ฟันเดียวอ่ะ ฟันครั้งเดียวอ่ะ ฉึบเดียวอ่ะ เนี่ย โคตรตึงอ่ะ เอาสัก 40 ตัวพอแล้วกัน หวานเจี๊ยบ เอ้ย เอ้ย อ้า โคตรตึงอ่ะ แค่ใช้จอยนะเนี่ย อ้า โอ้ย ตั้ม โอ้ย ตั้ม ฟันครั้งเดียวพอ ไม่พูดมาก หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ เบียด อย่างกากให้ฉับเดียวพอ เอ้ย อ้า เฮ้ย กากเอ้ย กาก อ้าว เราก็เก่งเลย โอ้ ฉึบเดียวนี่สบายอ่ะ นี่ซามูไร 100 กว่าศพ อ้า อีก 10 คิว อีก หวานเจี๊ยบ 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 อ้า อ้า เอ้ย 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 ผัก นี่แหละ หวานเจี๊ยบ อ่ะ เฮ้ย เบลีย อี ผัก เออ นี่อะ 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 นี่ เป็นไง เป็นไง ผัก อ้า หวานเจี๊ยบ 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 ผัก หวานเจี๊ยบ โคตรเก่งเลยอะ อี โอ๊ย อี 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 เอ้ย เอ้ย โอ้ย เอ้ย ใครยากอะ ใครยากอะ เออ ใครยากอะมึงอะ ผัก หวานเจี๊ยบ เออ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน